สวัสดีครับขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการพับ ชุดนะครับ เป็นชุด จะชุด ใส่เล่นนะครับหรือจะเป็นชุดกีฬานะครับ คือพับให้เขาอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เป็นการพับแบบชุดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะ พับที่ชายเสื้อก่อนนะครับ แล้วก็จะพับขึ้นมาแบบนี้ครับ จากชายเสื้อเรานะครับ นี่ครับเราก็จะพับขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากชายเสื้อเรานะครับ ก็เป็นการพับ ให้เป็นชุดเดียวกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง เวลาเราจะสวมใส่นะครับ เป็นการพับแบบ พกพานะครับ ก็ ทั้งเสื้อทั้งถุงเท้านะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ คือพับแบบนี้ครับ คือเราไม่ต้องไปหานะครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ในชุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับเป็นการพับ ให้ ผ้าเราอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ เราก็ใส่กระเป๋าเป้นะครับ อย่างเช่น ไปเล่นกีฬาอะไรนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เวลาเราจะเอามาใส่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปหา ว่าเสื้ออยู่ตรงไหนกางเกงอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ